ก mega win เลยนะคะ สุดยอดไปเลย758 บาทเนาะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk ในวันนี้เราอยู่ที่ค่าย Playstar เนี่ยบนเว็บไซต์ lsm99 เนาะกับเกม Super Bomb Super Boom เนี่ย Super Bomb Super Boom เนาะของโอเควันนี้มากับทุน500 บาทวิธีการเล่นอยู่ตรงนี้นะคะระเบิดฟักทองนั่นเอง Super Boom นะคะอันนี้เมื่อโบนัส2โบนัสประกบบนหน้าจอผู้เล่นจะจ่ายคะแนนโบนัสพิเศษให้หมุนอีกครั้งนะคะ อันนี้เป็นตัวโบนัสเนาะ3หรือ4อันสามารถชนะ12หรือ25ฟรีเกมนะคะโอเค ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครสมาชิก add ไลน์ได้เลยไลน์ @99bkk เนาะลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะเนาะ สมัครสมาชิกวันนี้รับฟรีทันทีโบนัสมากสูงสุดถึง 100% นะคะแล้วเราก็มีเครดิตมาแจกฟรีด้วยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดลงให้ใต้คลิปเนาะเพียงคุณกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะคุณก็จะได้รับเครดิตฟรีๆไปเลยเดี๋ยวไปอ่านกติกากันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะรับเครดิตฟรีนะคะเล่นได้เอาไปเลยนะจ๊ะนะถอนมากสูงสุดถึง 10,000 บาทเนาะแล้วก็ ถอนได้จริงๆนะเอาไปตามสุดเกมนี้เนาะอ่ะมาที่เกมดีกว่าไปตามสุด1 บาทนะคะเรามา500ก็เอาเป็น อ่ะ7.50 บาทแล้วกันเนาะง่ายๆไปจ้ะ อ่ะ ส่วนถ้าโบนัสมาพร้อมตัวเนี้ยก็จะได้ ตามนั่นแหละ ได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ต้องกี่อันขึ้นไปเดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ ต้องได้ อะไรยังไง โอเคไป อ๋อนี่ก็จะได้2ช่องนี้ใช่ไหม40 บาท 50 สตางค์ ต้องมาช่องแรกกับช่อง2ใช่ไหม อ่ะ0 75 สตางค์นะคะนี้ ช่องแรกกับช่องที่2เนาะโอเคเข้าใจละ ไม่เคยเล่นนะคะไม่ได้ครั้งแรก มันก็ไม่ได้นี่ อ่ะ เนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้นะ คือมันทำยังไงมันถึงจะทำงานแล้วมันได้ เดี๋ยวขอศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ เราไม่เคยเล่นเลยเกมนี้ ครั้งแรกค่ะ22 บาท 50 สตางค์เหรอ คือตัวนี้จะได้เหรอ ตัวนี้ได้อีกแล้วอะ อ๋อลงอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ค่ะมันจะมีตัวอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ9.75 บาท ตัวเนี้ยค่ะเขียวๆมันอยู่ ให้ตัวสัญลักษณ์ไปลงตรงเขียวๆมันก็จะได้ตรงนั้นไปแล้วก็เนี่ย อ่ะอันนี้ได้มา5 บาท 25 สตางค์ ตัวโบนัสลงก็ไม่เห็นผลนะคะ มันต้องเป็นตัวเงินลงนะ ได้ไปแล้ว 3 อันเรียงกันสำเร็จ 12 บาท 75 สตางค์ นี่ได้จ้า 22 บาท 50 ถ้าอย่างเงี้ยได้เนี่ย 17 บาท 25 สตางค์นะคะ ไปจ้าไปจ้าได้เยอะอันนี้ได้เยอะ 75 บาท 75 สตางค์ ยังไม่ลงเลยนะตอนนี้ ลงมาแล้วได้หมดเลยได้หมดเลย 132 บาท 75 สตางค์นะคะ โอ้ ได้ฟีเจอร์อะไรมาโอ้ยมันจะขึ้นตรงนี้หมดเลย โอ้ถ้ามีลงมาเยอะๆก็ได้เยอะนะ ไปจ้าไปจ้า พี่น้อยแคสเปอร์น่ารักจัง 29 บาท 25 สตางค์ ไปยาวจ้ะไปยาวได้โอเคอยู่ 40 บาท 50 สตางค์นะคะ 7 บาท 50 สตางค์ก็ยังดีนะ เท่าทุนนะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเข้าโบนัสนะคะ เข้าโบนัสแล้วจ้า12 free spin ค่ะทุกคน หนึ่งรอบผ่านไป โอ้187 บาท Big win ค่ะได้มา202 บาท 50 สตางค์นะตอนนี้ ไปต่อเลย7 free spin โอ้โหตัวเดียว ไปจ้ะ เหลืออีก5รอบ โอ้อันนี้คืออะไร ว้าวทุกคน big win 375 บาทตัวเนี้ยคือมันคือตัว feature ปริศนานะคะโอเคเข้าโบนัสมาทีคุ้มเลย ตัวนี้มาอีกแล้ว โอเค ตอนนี้บวกมา681 บาทนะคะไปแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะทุกคน สวยงาม ตอนนี้735 บาทรอบสุดท้าย โอเค แล้วเข้าโบนัสมาได้มาทั้งหมด758 บาท 25 สตางค์นะสุดยอดมาก mega win เลยนะคะ สุดยอดไปเลย758 บาทเนาะโอเควันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะคะพกทุนมา500 บาทบวกไป 1,139 บาทเนาะได้กำไรไปก็600กว่าบาทนี้สำหรับใครอยากเล่นเกมแล้วปังแบบนี้นะคะหรือว่าอยากเล่นเกม Super Boom นี้เลยนะคะก็สามารถ capture หน้าจอทักไปหาพนักงานได้เลยที่ LINE @99bkk นะคะว่าอยากเล่นเกมนี้นะเข้าเกมยังไงเนาะรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆลงให้ใต้คลิปนะคะก็ add ไลน์ได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะคะเนาะฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่อง 99bkk ด้วยนะคะคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ